สำนักงานกำกับกิจการพลังงานเขตสี่ก็ สี่นะครับคปขนะครับที่ประชุมได้รับทราบนะครับ เพราะฉะนั้น รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายท่านปราณีบุตร วงบุตรนะครับ และแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับกระผมนายยุทธบุญเกตคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขต จังหวัดเลยนะครับเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ ลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ ขึ้นบนเวทีนะครับเพื่อรับฟังการกล่าว การสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจภารกิจกำกับกิจการพลังงานและก็การคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำเขต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งในพื้นที่จังหวัดหนองคายณห้องประชุมแกนเบญจวรรณโรงแรมหนองคาย ทาวิลล่าแอนด์ คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย กราบเรียนเชิญท่านประธานครับ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย นางสาวปราณีวงศ์บุตร ดิฉัน ใช้พลังงานประจำเขตสี่ สัดส่วนผู้ใช้พลังงานจังหวัดหนองคาย กำกับกิจการพลังงานประจำเขตสี่ขอนแก่นที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ได้กรุณาให้การสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจภารกิจงานกำกับกิจการพลังงาน และการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง สำหรับผู้ใช้พลังงานในพื้นที่จังหวัดหนองคายในวันนี้ เนื่องจากกิจการพลังงานมีความสำคัญต่อโครงสร้างด้านสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมของประเทศ เพื่อให้การกำกับกิจการพลังงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความมั่นคง มีปริมาณเพียงพอทั่วถึงในราคาที่เป็นธรรม และมีคุณภาพที่ได้มาตรฐานตอบสนองต่อความต้องการภายในประเทศ และต่อการพัฒนาประเทศ อย่างยั่งยืนในด้านสังคม เศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม อันสอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จึงได้กำหนดให้มีคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน หรือกกพ โดยมีหน้าที่ป้องกันการใช้อำนาจผูกขาด การให้ความคุ้มครอง ผู้ใช้พลังงาน และผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบกิจการพลังงาน เพื่อให้กกพ สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานขึ้น และได้จัดตั้งสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต ตามภูมิภาครวม สิบสาม เขต โดยสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขตสี่ขอนแก่น ดูแลรับผิดชอบพื้นที่ แปด จังหวัดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่ง จังหวัดขอนแก่น สอง จังหวัดอุดรธานี สาม จังหวัดหนองคาย สี่ จังหวัดสกลนคร ห้า จังหวัดนครพนม หก จังหวัดหนองบัวลำพู เจ็ด จังหวัดเลย และ แปด จังหวัดบึงกาฬ ดังนั้นเพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่ของสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน รวมถึงเพื่อประชาชนได้รับความเดือดร้อนจากการใช้ไฟฟ้า เช่น กรณีที่ผู้ใช้ไฟฟ้าได้รับความเดือดร้อน เสียหายอันเนื่องจากการให้บริการของผู้ให้บริการไฟฟ้า หรือกรณีมีเหตุอันควรสงสัยว่า ผู้ให้บริการไฟฟ้าเรียกเก็บค่าบริการไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นธรรม ประชาชนจะสามารถยื่นเรื่องร้องเรียนต่อหน่วยงานใด รวมถึงช่องทางการร้องเรียนให้ประชาชนได้รับทราบเป็นต้น สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขตสี่ขอนแก่น ร่วมกับคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำเขตสี่จึงได้จัดการสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจ ภารกิจงานกำกับกิจการพลังงาน และคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจแก่ประชาชน ส่วนราชการผู้แทนผู้ใช้พลังงาน ได้รับทราบถึงบทบาทหน้าที่การคุ้มครองผู้ใช้พลังงานของคณะกรรมการกำกับกิจการผู้ใช้พลังงานประจำเขต และสร้างความเข้าใจแก่ประชาชนเกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานสัญญา ให้บริการไฟฟ้าและช่องทางรับเรื่องร้องเรียนของผู้ใช้พลังงาน สาม เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ผู้ใช้พลังงานเข้าใจสิทธิการยกเว้นการงดจ่ายไฟฟ้าสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าหรือผู้ใช้ไฟฟ้าที่มีบุคคลในความดูแล หรือมีผู้ป่วยที่ต้องใช้ไฟฟ้าในการเดินเครื่องมือทางการแพทย์เพื่อรักษาพยาบาล บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเรียนเชิญท่านประธาน เปิดการสัมมนาให้ความรู้ความเข้าใจภารกิจงานกำกับกิจการพลังงาน และการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง สำหรับผู้ใช้พลังงานในพื้นที่จังหวัดหนองคาย ขอเรียนเชิญค่ะ
แก่นนะคะคณะกรรมการผู้ใช้พลังงานประจำจังหวัดหนองคาย ผู้แทนศูนย์ดำรงธรรม ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นก็ขอกล่าวสวัสดีนะคะ ที่ได้มา ร่วมประชุมสัมมนาเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีความรู้สึกยินดีนะคะ ที่ได้มาเป็นประธานในการเปิดสัมมนาในครั้งนี้นะคะ เพื่อเป็นการให้ความรู้ความเข้าใจภารกิจการกำกับกิจการพลังงาน และคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่งนะคะสำหรับผู้ใช้พลังงานในพื้นที่จังหวัดหนองคายในวันนี้นะคะ จากการรับฟังการรายงานความเป็นมาและวัตถุประสงค์ของการสัมมนาครั้งนี้ทำให้ทราบว่า เพื่อประโยชน์ในการคุ้มครอง การพลังงาน สองพันห้าร้อยห้าสิบ กิจการพลังงานหรือที่เรียกย่อว่ากกพนะคะแต่งตั้งคณะกรรมการผู้ใช้ คปขขึ้นนะคะโดยคัดเลือกจากผู้แทนผู้ใช้พลังงานไฟฟ้าเพื่อมาเป็นกลไก ในกกพในการคุ้มครองผู้ใช้พลังงานตามมาตรา เก้าสิบแปด กำหนดให้มีพ คพขนะคะจำนวนเขตละ สิบเอ็ด คนประกอบด้วยประธาน หนึ่ง คนกรรมการไม่เกิน สิบ คนตามเขตพื้นที่ผู้ใช้พลังงานที่กกพประกาศ โดยทำหน้าที่ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนนะคะเรื่องร้องเรียนของผู้ใช้พลังงานให้แก่แล้วก็ให้คำปรึกษาแก่กกพ กกพในด้านการคุ้มครองผู้ใช้พลังงาน เสนอมาตรการแก้ไขปรับปรุงการให้บริการพลังงานเป็นต้นการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ ประกอบกิจการสำเร็จผลตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ทุกประการขอบคุณค่ะ ไฟฟ้ามาเองด้วยปะคะ อ๋อค่ะยินดีนะคะคืออย่างนี้ค่ะ เออเราก็งงนะว่าเอ๊ะกกพนี่คืออะไรจริงถ้าคนทั่วไปถ้าไม่รู้จักก็คือไม่รู้เราก็รู้จักแต่ไฟฟ้าเนาะไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสามารถแบบ เอ่อเก็บค่าไฟกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนเวลาที่ผ่านมาไฟตกไฟดับปิดไฟส่องไฟอะไรเงี้ยเราก็ไม่ไม่รู้หรอกว่ามีกกพที่ต้องดูแลเราก็โทรไปหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะ นู่นนี่นั่นส่วนมากก็จะเป็นงั้นแต่ไม่ไม่นึกไม่ออกบทบาทของท่านคืออะไรจริงๆแล้วเนี่ย ได้รายงานวัตถุประสงค์ในเรื่องของภารกิจงานของของกพภนะคะ ว่ามีอะไรบ้างซึ่งก็เป็นเรื่องที่เรา หลายๆท่านอาจจะอยู่ในห้องนี้เพิ่งเพิ่งรู้พร้อมกับตัวดิฉันเองนะคะมันอาจจะต้องสร้างความเข้าใจกันในระดับหนึ่งนะคะแล้วก็ท่านเป็นส่วนหนึ่งที่เข้ามารับฟังการสัมมนาครั้งนี้ก็อยากจะหลังจากที่ได้รับทราบรับรู้นะคะก็อยากจะเอาความรู้เนี่ยไป ไปขยายผลนะคะให้กับคนในองค์กรหรือคนในหมู่บ้านชุมชนที่ท่านได้รู้จักกันนะคะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรยังไงเกิดปัญหาอะไรยังไงแต่ว่า บางครั้งเราก็มีความรู้สึกห่างไกลเนาะเวลาค่าไฟแพง มันจะมีบริษัทห้างร้านนะหรือบ้านเราเองนะอยู่ไฟแพงเราก็ถามว่ามีใครไปบอกกกพบ้างไม่มีเนาะเราก็แจ้งการไฟฟ้าการว่าก็ก็ตามนั้นนะเขาจดได้ตามนั้นนี่จะเอายังไงล่ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นเรื่องกันอะไรเยอะแยะนะคะแต่บางทีพอเรารู้ว่ามีหน่วยงานนี้เราก็อาจจะคล้ายๆว่าเป็นหน่วยรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้วยในระดับหนึ่งก็ได้ว่าเอ๊ะทำไมไฟปกติไม่เคยแพงขนาดนี้ทำไมแพงเนี่ยก็จะต้องเรียนรู้ด้วยกันนะคะก็ก็ อาจจะ เป็นองค์กรที่เราเพิ่งเพิ่งได้คุ้นเคยเนาะแต่จริงๆเราก็รู้จักแต่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอะไรเงี้ย แต่กกพที่เป็นคณะกรรมการในเรื่องของการดูแล ผู้ใช้ไฟอะไรต่างๆเราก็ยังไม่คุ้นวันนี้พวกเราก็จะได้คุ้นกันนะคะ โดยเฉพาะภารกิจหนึ่งเนาะมันอาจจะมีคนที่แบบว่า เขาดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรือต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการดูแลผู้ป่วยแบบนอนให้ออกซิเจนต้องใช้ระบบไฟเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเผอิญว่าบ้านเขาเนี่ยไม่จ่ายค่าไฟเนาะบางทีมันก็เป็นกลุ่มเปราะบางก็จะมีปัญหาเรื่องค่าไฟถูกตัดไฟปุ๊บเงี้ยทำไงแล้วคนป่วยก็ ก็ถึงขั้นวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ที่เราต้องรับรู้ด้วยกันโดยเฉพาะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านมีภารกิจหนึ่งในเรื่องของการดูแลกลุ่มเปราะบางที่แบบผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วยที่ต้องแบบ ต้องให้ออกซิเจนที่จะต้องเสียบปลั๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ต้องใช้แล้วอยู่ดีๆแล้วผู้ป่วยเปราะบางกลุ่มนี้บางทีในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟอ่ะบางทีก็มีข้อจำกัด นะคะก็เอ่อการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็เออไม่จ่ายไฟสองสามเดือนเหรอเพราะว่าการไฟฟ้าไม่ได้เก็บเองเนี่ยจ้างจ้างบริษัทใช่ไหมคะที่ไปเรื่องอะไรนั้นไฟอ่ะสามเดือนหรือเดือนนึงเนี่ยแม่นั้นก็ตัดคนป่วยนั้นก็ก็ก็ฝากตรงนี้ว่าเอ่ออย่างไรก็ตามเนี่ยก่อนที่เราจะตัดไฟฝากไปทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนาะก็ต้องดูด้วยนิดนึงนะคะว่าบ้านนั้นเขามีผู้ป่วยไหมตรงนี้อยากจะฝากด้วยนะคะก็คุยจะเอามาเจรจาแต่ถ้าเราแบบถ้าเราไม่ได้ดูตรงนั้นอ่ะเผอิญมีมีผู้ป่วยในบ้านนั้นอ่ะมันจะลำบาก นะคะก็ก็ฝากเป็นข้อสังเกตในเรื่องของการที่จะคุยกับบริษัทที่เราจ้างเขาเอาซอร์สในเรื่องของเก็บใช่ไหมคะเราจ้างอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่เนี้ยคนนั้นเขาไม่รู้หรอกเขามีหน้าที่ไปดูแล้วก็ ไม่จ่ายอะไรเงี้ยตามกติกานะคะตัดไฟแต่ไม่ไม่ได้ดูนะคะว่า บ้านนั้นเขามีผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่ต้องใช้ในเรื่องระบบหายใจที่ต้องมีการใช้ไฟฟ้าช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันอาจจะต้องเป็นภาระก็ฝากเป็นข้อสังเกตก่อนที่ท่านจะตัดสินใจตัดไฟบ้านเขาเนี่ยนะคะหรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะอาจจะต้องมีการพูดคุยกับไฟฟ้านิดนึงเผื่อว่า ชาวบ้านเขาไปถึงไม่ไปไม่ถึงไฟฟ้าว่าเถอะไปไม่ถึงสำนักงานไฟฟ้าเนี่ย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีหน่วยงานที่ดูกลุ่มพวกนี้อาจจะต้องมีการสื่อสารว่าเออถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ช่วยดูหน่อยนะใจอย่างทั่วถึง แบบนี้ได้ ความรู้ความเข้าใจ
การอะไรบ้าง แล้วก็หลักๆของงานในวันนี้ก็คือเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับพี่น้องประชาชนใช้พลังงานอย่างไรนะครับผม พประกอบกิจการพลังงานนะครับผมก็มีสโลแกนก็คือว่าความมั่นคงทางพลังงาน แล้วก็ราคาที่เป็นธรรม ความคุ้มค่าและก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
เรื่องอะไรอีก <laughs> เรื่องเรื่อง ไปถึงเรื่องของมิเตอร์เรื่องการขยายเขตนะครับหลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเรานะครับสิทธิ์ของพวกเรามีอะไรบ้างนะครับอย่างสิทธิ์ที่ทางกฟผแจ้งไปแล้วนะครับ
รับฟังสัมมนาในครั้งนี้นะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับผม สิ่งใดที่ทางผู้จัดได้ดำเนินการไปขาดตกบกพร่องประการใดก็ต้อง ขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับครั้งหน้าเราจะจัดให้มันดีขึ้นกว่านี้ครับผมขอบคุณครับ